สวัสดีครับ <coughs>
ดีครับลุงตั้ม
สวัสดีครับ
เฮ้ยดูชื่อผมดิชื่อโคตรมั่วเลย
หยอย
เออปรับเสียงไอ้นี่อยู่
เดี๋ยวอยู่ฝั่งเราน่ะไปอีกฝั่งแหละ สู้ๆทุกคน
โอเครับไป
หนีไม่ตามผมหนีก่อน
หย่อยนี่ใครอ่ะที่มาจาก แอล เอ ป่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
รอให้หน่อยรอให้หน่อย
มันไปหาสื่อสั่ง
เว้ย
ผมชี้ให้มันไปเนี่ย
เว้ยหย่อย แอล เอ
เลยดู
มีรูน
มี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 
มีชะงน
สงวนรูนะ เอ้ยไม่มีอันนี้เหรอทาโทอ่ะดียังเลย
อารมณ์นะ
แฟนบนว่ะ
พี่ตั้มพี่ตั้มไปช่วยข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไงเอาไง
คือผมเจ็ดสองผมแหลกกับพี่
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบใครจะช่วยล่างใครช่วยบน
เจ็ดสองก็แหลกอ่ะ ช่วยบนปลอดภัยกว่าเยอะไอ้ทาง
มีฝั่งรู้สึกกันด้วย
ช่วย
ล่างตายแล้ว
ไปไป
บนก่อน
พี่ไม่ต้อง
พี่ตั้มไป
ช่วยบน
เอาแล้ว
พี่ตั้มไปพี่ตั้มไป
ก่อน ลาก่อนนะคนข้าง
ตามไปล้าง
ข้างล่าง
ล่าง
พี่ตามไปล้างพี่ตามไปล้าง
มี
ช่วยบนแล้วช่วยบนแล้ว
ฮัลโหล
โบโลทานติดเปล่า
ล้างตายพี่ตั้ม
เอ
โบโลทานติดเปล่า
อมาแล้วมาแล้ว
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว
ติดติดติดมากติดมากไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนึ่งล่างหนึ่งล่าง
ไป
สวยพี่สวยพี่
ไป
เออดำเด็กเออสวยเออเออ
เอาดิเอาดิเออ step ไหนวะเนี่ย
ตีตัวนี้พี่ตั้มตัวนี้เออตัวนี้ตัวนี้
step ไหนวะ
ตู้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 เออ
step ไหนกูก็ไม่รู้แต่กูที่รู้มันล้อ
ขอบคุณ follow ใหม่ค่ะ
ท่อเจอท่อท่ออยู่ตรงกลางท่ออยู่ตรงกลาง
เปิดไปแล้ว ก็เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมีเครื่องมือมีเครื่องมือเปิดเลย
เกมมีมีกล่องมีกล่องเปิดเปิดท่อได้
ทุบกล่องทุบกล่องทุบกล่อง
เปิดเปิดเอ้ยเปิดได้ก็แย่แล้ว อุ้ยอยู่อยู่
เปิดกับ killer พี่เครื่องมืออยู่ไหนอะ
ไม่ไม่ล้มล้มล้ม
อยู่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 
เฮ้ยอย่าใช้ปิงอย่าใช้ปิงตี
เอาผมเหรอ
เออ อยู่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 บนหัวอยู่บนหัว อยู่อยู่ผมอยู่ผม เอ้ย เอ้ยอยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่ผมอยู่ผม
ตั้มอยู่แมทเทพอยู่ในตู้แมทเทพแมทนี้แหละเออตรงนั้นแหละ
ตันตันตัน
ยังตู้นี้
ตันตันตันเอ้ยสวยสวยสวยย่อไปหนึ่งที
ตู้นี้
เฮ้ยอย่าแย่งโดดอย่าแย่งโดด เฮ้ยเฮ้ยใช้ไม้นะเปนะเปนะ
พี่เล่นไม้เลยพี่เก๋อยู่ไหน
อยู่เอ่อซ้ายบน
ไปบนโอเคโอเค
step ไหนไม่รู้ step ไหนไม่รู้ step ไหนไม่รู้
มันตามมันตามมีคนยังลงไปซ้ายบน
เฮ้ยตามตาม
มันไปซ้ายบน
จุกอยู่จุกอยู่
เฮ้ยเอากูเอาผม
นั่นแหละ มาแล้ว
หันหลังทำไมวะ
ปั่นปั่นอยู่ซ้ายบนปั่นอยู่ซ้ายบน
โอ้ยผมปิง
ทำไมทำไมไม่ให้คนเจ็บจุกวะน่ะ
โนวันโนวัน
เขากลับ
เฮ้ยเฮ้ยล้มล้มล้ม
เขากลับไปแล้วผมเปิดขวากลาง
มุงแงมุงแง มุงแงไม่เหยอะโอ้ยวิ่งไวมาก
เครื่องติดเปล่า
พี่เปงพี่
ไม่รู้เปไม้แล้ว
เขาเปิดขวากลาง พี่ตั้มวนไปก่อนวนแถวนั้นไปก่อน
อุ้ยยังก่อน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 พ่อหนุ่ม
มาเยอะอยู่แล้วก็มาขวากลาง
พี่ตั้มมีดิรินอะดิริน
อะดรีนาลีนมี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 
กิรินไปแล้ว
เออ
no one no one
โอเคบ๊ายบายทุกคน
ด้วยก่อน
เอาก็เรียกแบบเออมานี่นะอะไรเงี้ยเขาจะเปิดประตู
เจวิตทางมีตั้มคือเสาแล้ว
ออกแล้วออกเสาแล้วออกเสาแล้ว
ใครออกมีคนออกก่อนอ่ะขี้โกงอ่ะพี่มีคนออกก่อนพวกเราอ่ะ
ติ๊กไฟเรียกไม่ได้ ซะหน่อย
เฮ้ยเออพีเดเตอร์ออกก่อนนะออกเสา
โกงอ่ะขี้โกงอ่ะผมก่อน
<laughs>
ชื่อดนผมมีสี่ห้าชื่อหกชื่อแล้วน่ะ
เอ้ย
จะเรียกอะไรก็เรียกนะพี่
เอาวะ
จะเรียกทุกชื่อแล้ว
จัดไปพี่
เราจะเป็นได้ทุกชื่อเราก็เป็นได้นะทุกคน
เป็นชื่อเนี่ย
เป็นขี้นี่แหละ
เล่นอะไรครับหน้า
เราเกิดด้วยกัน
เฮ้ยนี่มันด่านอะไรเนี่ย
ไม่รู้ปล่อยเขาไปสอง
โหด่านนี้เขาแม่งแหลก
มันคือเอ้ย
ด่านนี้คือแหลกจริง
หัวใจเต้น คืออะไรอะ
ใช้อะไรเลขเครื่องคิดเลขเหรอทำไมแหลกกัน
ตัวอะไรอะ
ใช่พี่
วิ่ไอเด็กเป็ด ทันมันเนี่ยอุ้ยมีแมวพี่มีโอพี่มีโอยังก่อนน้องยังก่อน
ตัวอะไรวะ
เชิญครับเชิญ
เด็กเปรตตรงไหนวะน้อ
พี่มีโอพี่มีโอมีโอแสดงว่ามีแมว
มีโอ
แล้วหนีกันไปไหนปั่นไฟที
ไปแล้วเจอกัน
โอเคโดนอยู่นี่ใช่ไหม
ผมอยู่ตั้งนานแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่นึกว่าโดนวิ่งไปแล้ว
อยู่อยู่อยู่กับพี่เล่นไงเนี่ยด่านนี้มันคือด่านอะไรเนี่ย
ผมสละสิทธิ์น่ะ สละสิทธิ์ช่องนี้
คืออะไรเนี่ยด่านอะไรเนี่ย
อยู่ตรงไหนอะ
ลานลินพี่อันนี้อัปเดตใหม่
เจอลินเจอลิน
อันนี้
เจอลิน
ลิน
สวนลิ
เจอลิน
ลินเรื่อยเหรอ
นสวนลิน
เอ้ยมีแมวมีแมวเหมือนมีโออ่ะมีโอก็มีแมวไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่วะ
มีโอก็ต้องมี
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ตั้มตู้บ้านใหญ่พี่ตั้มผมไม่อยู่พี่ตั้มตู้บ้านใหญ่ไม่อยู่
อุ้ยค้างอุ้ยโอ killer ไซคอนอะไรเนี่ย
เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเจอเลยว่ะโคตรเท่
เฮ้ยมันด่าเลยเนี่ยมันเล่นไงเนี่ยทุกคน
บ้านทอมสันสวยกว่าเยอะ
ผมสั่นอ่ะเฮ้ยมีหมูด้วย
เป
เจอสองครั้งเองเจอกับโดนเมื่อเช้า
เปหมด
สวยนะ
โอเค
อยู่กับผมอยู่ผมอยู่บนหัวทุกคนอยู่บนหัว
หมูหรือควายหรือวัวหรือตัวอะไรสักตัวเนี่ยมันโดนแขวนด้วยพี่ ผมปั่นบ้านใหญ่
เฮ้ยมันมันคืออะไรเนี่ยแมนนี้คือไงเนี่ยคือยังไงวะเล่นไงวะ
ตั้มอยู่ตรงนั้น ทึบทึบทึบมันทึบ
ใช่เหรอมันคือแมนเลยเนี่ยนี่อะไรเนี่ยรถเข็น
เฉียบหายแล้ว
เฮ้ยใช้สูตรเดิมได้ไหมเฮ้ยไม่ได้ตายยาก
ตัวนี้พี่ตัวนี้ มันเห็นผมนี่วะ
ตัวนี้สวยสวย
มันเห็นกู
สวยสวยไปแล้ว
ไอ้ซ่าเลย
เจอกัน
พี่เอ๋วไปด้วยลงก่อน
ไม่ไม่มันตามกู
ขอร้องทุกคน เลิกเทเกมกันสักที
เหรอ มันตามกูเหรอ
เทคตู้เทคตู้
ตาม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ตู้ไหนพี่ตั้มตู้ไหน
ไปช่วยแหน่ไปช่วยแหน่ killer ตามไข่แหน่
ตามไข้ตาม
ตามตามลุง
อุ้ย killer
ไข้
ตั้ม
บอกว่า I love you I love you too baby ฉัน รัก
I love you too
เปิดประตูเปิดประตูเปิด
นาย
baby
ประตูเปิดประตู
killer บอกฉันรักนาย
ตูทีประตูอยู่ไหนวะ
เปิดประตูอยู่ตรงประตู
killer บอกว่าฉันรักนาย
ไอ้เหี้ยมีประโยชน์วะ
killer บอกว่าฉันรักเอาเอาเอา
ประตูอยู่
ตรงมา
อะไรวะ
ขวาบนอ่ะไม่ซ้ายบนอ่ะ
ตรงมาไอ้คนยืนเนี่ยตรงมาตรงมา
อ๋อนี่ไงใกล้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 ๆกับที่ลุงตั้มบนนี่แหละ
killer บอกว่าฉันรักนาย killer บอกว่าฉันรักนาย ฉันรักนายเหลือเกิน
I love นายว่ะ
I love นายว่ะโทษทีว่ะ
เดี๋ยวนะไฟฉายผมไปไหนวะเนี่ย
I love นายว่ะ
เก้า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 
อยู่หน้าตู้ไง
ตั้มอยู่ไหนผมตันตู้ผม
killer บอกว่า
จะหมดด้วย
ตันตู้พี่ตั้มอยู่ไหน
I love นาย killer บอก I love
จะ
add-on มัน
นาย
หมดด้วย
หายนะ add-on มันหาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ killer killer เขามึน
แปลกๆนะ
killer เขามึน
แม่นั่นเหรอพี่ตั้มผมจะเปิดตู้
ก็มันจะหมดอ่ะก็เลยไปแลกมา
เฮ้ย killer บอกว่า I love
ผมว่าแปลกๆแล้วเว้ย
พี่วนอีกรอบนึง
นาย killer บอกว่า I love นาย I love นาย
เออหน้ามันสีเหลืองเหมือนกันแหละนะเด้
killer บอกว่า I love นาย
ได้
I love you
เข้าตู้ไปดิตู้รอบนอก
ว้าว
ตามตู้รอบนอก
ตัวนอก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 
ตัดเลย
ว้าย
อ้าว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 
ไม่ได้ไม่ได้
เรียบ
เฮ้ย
หนี
นะเรียบนะ
โดดไปโดดไป
อะไรวะเนี่ย
เอาแล้วทำไมเป็นผมอ่ะ
เข้าใหม่เข้าใหม่
โอ้
โอ้ชิ
โห
โอ้ยเฮ้ยมันมันคือ perk อะไรอะมันเป็นรูปหัวกะโหลกอะ
แล้วทำไมเป็นผมอ่ะ โนวันไง
เออ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลยเสร็จแล้ว
เจอยังเจอยังเจอยัง
ย้ายรุนย้ายรุนย้ายรุน
ไม่มี
ไม่ย้าย
เอาไม่มีเหรอ
โบโลไทม์
ตายคู่
ไปเลยลุงพลลุงพลลุงพลวิ่งไป
ตามลุงตั้มคานออกมาจากเสา
ขาดแล้วขาดแล้ว
สวยลุงพลสวยมากลุงพล
ป้าแตนนั่นแหละสวยโอ้โหบอด
อ้าเดี๋ยว
สวยมากสวยมากแสบเลยแสบเลยสวยจริงสวยจริง
บอดสนิท บอดสนิท บอดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลย
ว่าต้องว่าต้องฉีดครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยฉีดครั้งหนึ่ง
มาโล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 
สวยมากสวยมากลุงพล
มาโลมาโล
มามา
ป้าแตนล้มป้าแตนล้ม
เฮ้ยอะไรวะหน้าอะไรวะหน้า
ป้าแตนล้มป้าแตนล้ม
อะไรวะหน้า
เต็งเต็งเต็ง
ไฟฉายไม่อยู่บนมือ ไฟฉายหาย
เอาไปไหน อะไรไปไรไปไรเรามาโลเรามาโลมาโล
อ๋อตรงนี้ ไฟฉายอยู่แถวนี้ ไฟฉายอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
killer บอกแจกแต้มแจกแต้ม
เจอแล้ว อ้าวเขาลุงพล
ช่วยป้าแตนก่อน
เฮ้ยยังไงอ่ะ
โอ้โหช่วยป้าแตนก่อน
<laughs> ลุงตู่ไป
ลุงพลมาฮิวกับลุงพล
ต้องช่วยปาพล ต้องช่วยปาพลเร็ว
ลุงตู่แล้ว
คนอะไรวะเนี่ย
ลุงตู่ เฮ้ยโอ้โหสุดยอดอะไรวะเนี่ย
เออ ตัวไปประตูไปตัวไปตัวไปตัวไปประตูไปประตู
เอาได้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นโอ้ยโอ้โห
ลุงพลฮิวกันเดี๋ยววะ
ๆแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงป้าแตนป้าแตนกำลัง
หูอื้อหูอื้อ
กำลังรอช่วย ลุงพลก็ต้องรอช่วยเหมือนกัน
ทำทำไม
ป้าแตนมีไฟฉาย
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
ทำไมทำไมตัวถึงคาน
ไม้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 
คานเข้า
ไม้ไม้
ช้า
ไม้คานเข้าไม้คานเข้าไม้ซะ
คันคันเข้าไม้ไป
ทำไมตัวถึงคานช้า
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
เฮ้ย step step มาแล้ว เอ
เออยังยังยัง
้ยยังสวย
ยังยังยัง
ยัง
เออ
ยังยังยัง
step ไหนเนี่ย
ตาย
เอาแตกคู่
มีทุกข์ให้ตายด้วย
หมีหมี
ไม่มี
หมี
มีมี
มีเหรอมันผมเห็นทุกคนเลยวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ลีโอที่มีไลฟ์
มันอยู่ใกล้อ่ะมันอยู่ใกล้อ่ะ
อ๋ออยู่ใกล้เหรอ
นี่
เท่าไหร่เลยพี่ตั้ม
จิ้มเลยจิ้มเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยมันอุ้มผม
มามามา
เออไปไปไป
มาเร็วมาเร็ว
ลุยลุยลุยหนีหนี
come on come on come on
ไป
หนี
ดีเบดี
ไปหนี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 
ให้คุกกี้ทำนายกัน
หนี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 
ทำนายใครใครฆ่า
ว้ายกูแตกแตกแตก
ใครฆ่าอุ้ย
ชีนี่
ใครฆ่าน้องชมพู่
ชูมือชูมี
หันหลังหันหลังเต้งมันหันหลังเดทฮาร์ดไปไม่ได้ไหม
หิวหิวหิวลุงลุงหิว
เออ
บอสบอสบอส
หิวไปไป
หลุดหลุดหลุดไปไป
บอส
ออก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 
ไปหนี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 ออกออกออก
ออกประตูนี้ประตูนี้ลุงพลประตูนี้
เปิดประตู
เปิดแล้วลุงพล
เร็ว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 ลุง
ลุงพลช่วยลุงพลก่อนช่วยลุงพล
ไปแล้ว
ลุง
ก่อน
บล็อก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 
ตู่ลุงตู่
บอกอะไร
ลุงตู่ลุงตู่
บล็อกเออไม่ใช่บล็อกกู
โอ้
ไม่ได้ไม่ใช่บล็อก เดี๋ยวลืมมันมีเตียงตก
บอกทำไม บอกเธอ
เดไม่เดลี่
ไม่ใช่ม่วงผมอ่ะพี่
ไปใจ
เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยไปใช้ม่วง
ไปเราไม่ทันละ ออกกันหมด
ไหนว่าไปใช้ม่วง
ออกอะออกกันหมดละ
ยัง killer มาแล้วนะตอนนี้เดินตามหลังไปเขาขึ้นสุดท้ายกันเลยจะเสร็จครับผมกันเลยจะเสร็จตรงนี้ว่าไงกระโดดข้ามหน้าต่างกระโดดตามกระโดดตามกระโดดตามปิดปิดแล้วไงปิดมุม moonwalk กระโดดไปอีกรอบกระโดดตามอีกกระโดดตามอีกยาวๆครับยาวๆครับแล้วซ่อมเสร็จแล้วครับซ่อมเสร็จแล้วครับผมกระโดดมาอีกรอบหนึ่งครับไล่ไม่ไม่ได้นะฮะกระโดดตามยังไงก็ไล่ไม่ทันวิ่งต่อยาวๆวิ่งต่อยาวๆกระโดดอีกแล้วกระโดดอีกแล้ววนแล้วครับไม่ข้ามแล้วนะฮะไม่ข้ามแล้วครับวนได้กี่รอบครับนี่รอบที่ห้าแล้วนะฮะจังหวะนี้ฮะรอบที่ห้าแล้วครับผมได้ทั้งวันได้ทั้งวันแล้วข้ามตามข้ามตามวนกลับมาข้ามตามเอาไงต่อเอาไงต่อจะโดนแล้วครับจะโดนแล้วครับ Easy Gamer Easy Gamer Easy Gamer มีหน้าต่างตายฮาร์ดอีกรอบกระโดดหน้าต่างมาอีกแล้วกระโดดกลับโดนดาบยาวแปดเมตรในช่วงสุดท้ายฮะ